สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ นี่ยี่ห้อ วี วี นะฮะ โยเกิร์ต Durian นะฮะ นมโยเกิร์ตรสทุเรียนนะครับ สาวพม่านี่ นี่แปลว่าทุเรียนครับผมอ่านไม่ออกครับ ก็อยู่ที่มันดาเลย์นะครับ นี่ก็ร้านสะดวกซื้อนะฮะ ลองทานดูครับแต่ละประเทศเขาก็มีอะไรที่เป็น ลักษณะเฉพาะเครื่องดื่มกับอาหารเนี่ย ดูเหมือนคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับนะลองชิมดูครับ รสชาตินี้เป็นยังไงบ้านเราคงไม่มีรสนี้ออกมาขายนะครับ โอ้โห เป็นรสทุเรียนแบบ ที่เห็นในไอติมอ่ะ คือคือแบบใครเคยกินไอติมทุเรียนแบบราคาถูกๆอ่ะนะ เป็นรสอย่างนั้นนะ ใช่ครับชิมซ้ำแล้วได้รสอย่างนั้นเลย ไม่ค่อยถูกใจครับนะ มันไม่กลมกล่อมมันมันแหลมขึ้นมานะฮะ รสชาติมันไม่กลมกล่อมครับ แหลมขึ้นมาก็ไม่ผ่านครับอันนี้สองร้อยกว่าจันนะฮะ ไม่ไม่ไม่ผมคิดว่าผมไม่คนกินง่ายแล้วนะครับแต่ว่าผมคงไม่เคยชินกับตรงนี้นะฮะแล้วก็ คิดว่าคนอื่นอาจจะคงปรับตัวลำบากเหมือนกันนะฮะเพราะว่ารสชาติมันแหลมขึ้นมาเกินไปนะฮะ ไม่มีอะไรมาเบรกครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับรีวิวกันโยเกิร์ต ทุเรียนพม่านะครับอันนี้ก็สองร้อยกว่าจัดนะฮะ ประมาณพันหนึ่งก็ประมาณพันเศษก็ประมาณหนึ่งดอลนะฮะก็ ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ซื้อมาสองอย่างเหมือนกัน ซื้อโซดา